สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาขึ้นภาษาพาทีบทที่ 3 กันนะคะ บทที่ 3 ค่ะ เด็กๆอ่านออกเสียงแล้วก็สะกดคำตามคุณครูนะ เพื่อนกัน พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน กออะนอกัน เพื่อนกัน รู้จักคำนำเรื่อง ไก่ กอไอไกไม้เอกไก่ ลูกช้าง ลออูกอลูก ชออางอชางไม้โทช้าง ลูกช้าง ชู ชออูชู จ้อง จอองอจองไม้โทจ้อง ร้อง รอองอรองไม้โทร้อง เรียก รอเอียกอเรียก เพื่อน พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน เด็ก ดอเอะกอเด็ก พา พออาพา ไป ปอไอไป ตัว ตออัวตัว โต ตอโอโต เรา รอเอาเรา กัน กออะนอกัน เป็น ปอเอะนอเป็น แอ๊กแอ๊ก อแอกอแอก ไม้ตรีแอ๊ก อแอกอแอก ไม้ตรีแอ๊ก แอ๊กแอ๊ก อ่านออกเสียงอีกหนึ่งรอบนะคะ ไก่ ลูกช้าง ชู จ้อง ร้อง เรียก เพื่อน เด็ก พา ไป ตัว โต เรา กัน เป็น แอ๊กแอ๊ก เพื่อนกัน ภูผา พาใบโบก ใบบัว ไปหาเด็กเด็ก เด็กเด็กดูภูผา เด็กเด็กดูลูกช้าง เด็กเด็กดีใจเรียกใบโบก เด็กเด็กดีใจ เรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวง ร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ขอ ฉอ ถอ ผอ สอ หอ งอ ชอ พอ พอ มอ รอ ลอ วอ อ่านสระ เอ อ่านว่า เอ แอ อ่านว่า แอ อ่านเลขไทย 6 อ่านว่า หอโอะกอหก 7 อ่านว่า จอเอะดอเจ็ด 8 อ่านว่า ปอแอดอแปด 9 อ่านว่า กอเอาเกาไม้โทเก้า 10 อ่านว่า สออิบอสิบ อ่านแจกลูก สระเอ กอ เอ เก ตอ เอ เต ปอ เอ เป ฉอ เอ เฉ หอ เอ เห ลอ เอ เล วอ เอ เว สระแอ กอ แอ แก จอ แอ แจ อ แอ แอ ฉอ แอ แฉ หอ แอ แห พอ แอ แพ ลอ แอ แล สระเอ เก เต เป เฉ เห เล เว สระแอ แก แจ แอ แฉ แห แพ แล อ่านสะกดคำ เก กอเอเก เห หอเอเห เร รอเอ เร แต ตอแอ แต แฉ ฉอแอ แฉ แล ลอแอ แล ฝึกอ่าน ใจดี จอไอใจ ดออีดี ใจดี มีตา มออีมี ตออาตา มีตา ขาเก ขออาขา กอเอเก ขาเก เหมา หอเอเห มออามา เหมา หาปู หออาหา ปออูปู หาปู ดูแล ดออูดู ลอแอแล ดูแล แจกัน จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน หันไป หออะนอหัน ปอไอไป หันไป ใจดี มีตา ขาเก เหมา หาปู ดูแล แจกัน หันไป อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง